สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันจะมาสอนเล่นแบบอันนี้แบบง่ายๆนะคะ แบบคือแบบสนุกมากๆอันนั้น มันมีสองวิธีนะคะ ให้ทุกคนพิมพ์แบบนี้เลยค่ะ นะคะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้เลยเนาะ นี่ นะคะ เดี๋ยวมอง เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนมองไม่เห็นกดตรงนี้เลย นี่นะคะ กดไปเลย ให้เรากดอันที่หนึ่งนะคะ ชึบ จากนั้นให้เราเลื่อนไปล่างๆข้างล่างจนถึงอันนี้นะคะ นี่เจอแล้ว เนาะ แล้วก็ไปเล่นได้เลยนะคะ ชึบไปเล่นเลย เห็นคนอื่นเล่นหนูก็อยากเล่นบ้าง มาให้เรายืนอยู่ที่จุดวงกลมสีม่วงเนาะ ไปเลย นี่เขาจะให้ท่าวิ่งเรานะคะ นี่ค่ะ เขาจะให้ท่าวิ่งเรานะคะ นี่นี่นี่ ทำไม ทำไม ทำไมหน้าอกมัน มันเบี้ยวอ่ะ นี่ อันนี้ อันนี้จะเป็นผู้พูดกันนะคะ ผู้กัน ผู้ ผู้หัวหน้า ผู้หัวหน้าเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เหลือ อันนี้เขาจะนับเวลาอยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยว ตรงนี้นะคะ เขาจะนับเวลา นี่เขาจะนับเวลาอยู่ตรงนี้เนาะ นี่ มันจะเดินไปเดินไปนะคะ นี่ นี่มันของแม่วานเลยอะค่ะ เอา คือมากันเยอะ เดี๋ยวมาได้ว่า ไป ไปเลย นี่มันก็จะเป็นสนามแบบนี้นะคะ แต่กูว่าถ้ามาร้องกับกัวกูชิมิจุโนมิตาเสร็จนะคะ ให้เราหยุดนะคะ ตะกี้หนูแอบเล่นนะคะ ขอโทษที เอาดูผู้หญิงคนหนึ่ง แบบนี้นะคะ ดูพี่คนนั้นสิ นี่ถ้าเราโดนแบบนี้นะมันก็จะตายแบบนี้นะคะ เออเออเอา ไปสิเธอไปสิ ไปไป ไม่ไปอ่ะฉันไม่อยากไป ไปไม่ไปเลยฉันไปแล้วนะ อ่าอ่างั้นโชคดีล่ะ ตอนนี้ตอนนี้เหลือกี่กี่นาทีไม่รู้นะคะ เวลามองไปไหนอ่ะมันจะ อันนี้มองล่าง อันนี้มองบน อันนี้มองซ้ายมองขวามองซ้ายมองขวา อันนี้เปิดเพลงได้ปะ อ๋อเปิดเพลงเปิดเพลงไม่ได้ด้วย รอ <laughs> ฉันไปด้วย มาก็มาสิ ฉันไม่ว่านะ ไปด้วย ฉันไปด้วย มาสิ นี่เธอเป็นเจ้าของกลุ่มแล้วไงเนี่ยอืมใช่เฮ้ยทุย แม่เสร็จหรือยัง อะไรไม่รู้ ก็อ่านไปว่าว่า มาเลย อันนี้เกมเกมอะไรไม่รู้นะคะผมจำไม่ได้ เอาคนนี้ลอง หัวเราะ ก็ตายแท้ อะไรทำไมเราต้องเริ่มใหม่เอา ฉันก็ได้วะ เดี๋ยวทำไมฉันขยับไม่ได้ อืม เฮ้ยมีศพอยู่ตรงนี้ เอบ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  ขึ้นไปไม่ได้เดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนนะคะไปเลยชิบ